สวัสดีครับคุณผู้ชม ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการตามรอยผู้นำทาง HTV Channel แห่งนี้กับผมตูนวรัตน์วานิชวัฒนากุลนะครับ พบกันเป็นประจำแบบนี้ครับกับรายการที่จะให้แรงบันดาลใจถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของบุคคลที่เป็นผู้นำในแวดวงต่างๆ และแขกรับเชิญของเราวันนี้ครับเป็นท่านสสนะฮะสสสุทธิปัญญาสกุลวงศ์ครับจากเขตพระโขนงบางนานี่เองครับ
ชีวิตที่เราถ้าเผื่อเกิดเราปูด้วยกลีบกุหลาบ เราก็ไม่มีโอกาสได้เจอสิ่งเลวร้าย เป้าหมายเราคือความสำเร็จของชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ตอนนี้ท่านสุทธิ
พิธีกรและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
แนะนำตัวกับคุณผู้ชมนิดนึงครับเผื่อยังไม่มีใครรู้จัก
ครับผมสสสุทธิปัญญาสกุลวงศ์ครับสสเขต
ครับผม
23 พระโขนงบางนาครับ
สังกัดประชาธิปัตย์นั่นเองครับผมก็เพิ่งจะผ่านพ้นการเลือกตั้งมาสดๆร้อนๆก็ไปช่วยหาเสียงกับเขาด้วย
ครับ ก็ช่วยคุณชายสุขุมพันธ์บริพัตรครับท่านครับ
ถ้าจะเหนื่อยหายเหนื่อยยังฮะ
ก็ยังจมูกยังติดอยู่หน่อยครับท่านครับ
หมายความว่าเป็นหวัดไม่สบาย
ก็ อากาศกรุงเทพมหานครนะครับก็ยังมีปัญหาอยู่
อ๋อคือช่วงหาเสียงอย่างนี้
ครับพอช่วงที่เราต้องอยู่บนหลังคานะฮะ44 วันนะครับก็ค่อนข้างที่จะหนักหนาสาหัสอยู่พอสมควร
แหมฟังดูเหมือนหนีน้ำท่วมยังไงไม่รู้นะฮะแต่หลังคานี่คือต้องขึ้นบนรถหาเสียงแล้ววิ่งทั่วกทม่เลย
ใช ก็เที่ยวเยี่ยมเยียนพี่น้องประชาชนในเขตพระโขนงบางนาครับท่านครับก็แบ่งเอา
ตากแดดตากลมทั้งนั้นเลยนะฮะแต่
ครับก็รับไปฮะ
บอกผู้ชมก่อนวันนี้
แต่ผมยืนยันนะครับว่า พระโขนงบางนาจะไม่มีโอกาสได้น้ำท่วมอีกแล้วต่อไป
ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะได้คุยกันช่วงท้ายแล้ววันนี้บอกก่อนนะฮะว่าเราจะไม่ได้มาเจาะไม่ได้มาพูดคุยถึงเรื่องการเมืองหรือว่านโยบายเป็นหลัก
ครับผมครับ
แต่จะมาคุยเรื่องชีวิตส่วนตัวท่านล้วนๆเลย
ครับ
ชีวิตในวัยเด็กนะครับของท่านสสสุทธิเนี่ยผมอยากรู้ว่าเกิดที่ไหนเรียนยังไงแล้วเติบโตมาในครอบครัวแบบไหนครับ
ครับท่านครับคือขอบคุณครับคือผมเองก็เป็นเด็กเกิดในเมืองไทยเกิดที่คลองเตยนะครับ
ครับ
คลองเตยตั้งสมัยก่อนก็คือพระโขนงเรานี่แหละครับท่านครับนะครับก็เกิดมาก็บอกว่า ในเกิดอยู่ในดงครับท่านครับอยู่ในดงทุกอย่างครบเครื่อง
ดงอะไรฮะ คือต้องอย่างนี้คลองเตยในสมัยนั้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีพวกเรื่องยาเสพติดการพนันสลัมอะไรเหมือนที่เราเห็นในข่าวไหม
คือ คลองเตยสมัยก่อนก็ยังไม่ค่อยจะเจริญมากเท่าปัจจุบัน
ครับ
แต่ก็เป็นที่หนาแน่นพอสมควรนะครับเป็น
อืม
คือผมหยดสูงครับสมัยก่อนคลองเตยก็เป็นที่มีท่าเรือ
อ๋อครับ
มีอะไรต่ออะไรเข้ามาในนั้นก็มีที่แหล่งทำกินของพี่น้องประชาชนจำนวนมาก
ค่อนข้างหลากหลาย
ก็หลากหลาย
ครับ
พอหลากหลายปั๊บเราก็สามารถที่จะพบกับทุกๆวิชาชีพเลยครับ
อื
ที่เราจะประสบกัน
มอืมอืมอืม
ก็มีเป็นแหล่งที่จะสอนวิชาให้เราเป็นอย่างดีครับ
ท่านสุทธิได้เรียนวิชาอะไรมาจากคลองเตยบ้างฮะ
ครบทุกกระบวนท่าครับ
อาทิเช่น
คืออย่างนี้ครับคือผมเองตั้งแต่เด็กๆแล้วก็เป็นเด็กขายของโต้รุ่งนะครับที่ตลาดคลองเตย
ขายอะไรครับ
ขายสุกี้ยากี้ครับ
ขายสุกี้ตลาดโต้รุ่งคลองเตย
ขายสุกี้ ถ้าพี่ชายขายสุกี้ยากี้
อ๋อ
ที่ริมคลองคลองเตยตอกสิงโตวันนึงขายผักเข่งใหญ่เบ้อเริ่มอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ โอ้แสดงว่าขายดีมากสิ
ขายดีมากครับขายดีก็ไปช่วยพี่ชายทำอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม นี่คือตอนนั้นท่านสุทธิอายุประมาณเท่าไหร่
ตอนอายุ7 ขวบนะฮะ7 ขวบตอนนั้นก็ทำช่วยพี่ชายจนอายุประมาณ12ก็ตั้งหวังครับว่า สิ่งที่ประสบการณ์ที่เราผ่านมาก็ ไม่น้อยนะครับท่านครับเพราะมีทั้งทุกอย่างครับ กินอาหารแล้วก็ไม่จ่ายทุบโต๊ะก็เยอะนะครับพังโต๊ะก็มี
อ๋อเหรอ โอ้ยคนเมาอะเนอะเพราะว่าตลาดโต้รุ่ง
นะครับ เก็บเงิน จะขอเก็บเงินก็ตบ หัวเราเลยนะครับท่าน
อุ้ยจริงเหรอฮะคือทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้แล้วครับท่านครับเพราะเราต้องไปเจอทุกอย่าง
อืม ครับ
ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสิ่งที่เลวร้ายที่สุดของชีวิต
ดียังไงครับ
ก็เป็นบทเรียนสอนเราให้เราเข้มแข็งครับ อย่างน้อยๆเราก็จะได้เข้มแข็งขึ้น
อืม เหมือนเป็นภูมิต้านทาน
นะเป็นภูมิต้านทานสิ่ง
และตอนนั้นเนี่ยที่ท่านขายสุกี้ไปด้วยตรงตลาดโต้รุ่งคลองเตยท่านสุทธิเรียนเกี่ยวกับอะไรชั้นไหนที่ไหนฮะ
ถูกไหมครับ ครับ ผมเรียนจาก คือตอนอายุ6 ขวบก็เรียนจากโรงเรียนชินเฉียวกงเสีย หรือโรงเรียนอักษรวิทยา
โรงเรียนจีน
โรงเรียนจีนครับผมเรียนจากโรงเรียนจีนมาก่อนนะครับก็ตอนนั้นก็เรียนจบป.4
อ๋อครับ
ประถมต้น
อืม
นะครับแล้วหลังจากจบประถมต้นเสร็จเรียบร้อยก็ไปสอบนะครับไปสอบเข้าโรงเรียนสายน้ำทิพย์
ตอนนั้นคือป.4 นี่คือจบประถม
จบประถมต้นครับ
อืม
แล้วก็พอมาจบประถมปลายที่โรงเรียนสายน้ำทิพย์
อ๋อย้ายโรงเรียนมา
นะครับจบถึงป.7 ครับ
อ๋อ
ก็ แล้วก็มีเพื่อนหลายกลุ่มนะครับ <coughs> เพื่อนในกลุ่มที่จบอักษรวิทยาหรือโรงเรียนจีนเทียวกรุงเสีย
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ จบปั๊บมีเพื่อนบางส่วนก็ออกไปทำงาน
อืมอาจจะด้วยฐานะที่ไม่ได้ร่ำรวยนัก
นะฮะ ด้วยสถานะที่ไม่ค่อยดีที่ลำบาก
อืม
ในขณะที่เรา เรียนมีชีวิตที่ดีกว่า นะครับเราถือว่าเราโชคดีเราสอบเข้าสถานทิพย์ได้ก็เรียนต่อป.5 ป.6 ป.7 แต่ในขณะที่เราเรียนป.5 ป.6 ป.7 เราก็มองติดตามผลงานของเพื่อนตลอดเขาก็มีโอกาสไปทำงาน
อืม
ในขณะที่เราเรียน
อืม
เห็นไหมเราเรียนป.5 เขาก็ทำงานเราเรียนป.6
อืม
ก็ทำงานพอเรียนป.7 เขายังทำงาน
อืม
เขา3 ปีเขาก้าวไปไกลเลยก็ป.7 เป็นปีที่ผมว่าผม ค่อนข้างจะทุกข์ใจ
ยังไงครับ
เรียนไปก็ทุกข์ไป
ทำไมอะฮะชีวิตก็น่าจะ
เพราะเรามีความรู้สึกว่าเราจะตามเพื่อนไม่ทัน
happy ดี อ๋อคือเพื่อนไปเป็นเถ้าแก่ตัวเล็กๆกันแล้ว
เพราะเพื่อนเป็นเท่าแก่น้อยไปแล้วเราก็คิดเหมือนกันนะว่าเราในขณะที่ เราเรียนไปก็ทำงานได้เหมือนกัน
อืม
ถูกไหมครับแต่เป้าหมายเราคือความสำเร็จของชีวิต
ครับ โอ้นั่นคือสิ่งที่เราตั้งใจไว้
ตั้งใจไว้
ตั้งแต่เด็กๆเลย
ตั้งใจไว้ครับว่าวันหนึ่งเราต้อง อยู่บน ยอดภูเขา
ตอนนั้นตั้งใจไว้ไหมฮะว่าจะประสบความสำเร็จในแง่ไหนแล้วขนาดไหน
ตอนผมเด็กๆนะครับผมก็มีโอกาส ไปกับคุณพ่อ
ครับ
นะครับก็คุณพ่อก็พาเดิน เดินไปเรื่อยๆมันเป็น เสร็จปั๊บพ่อก็ ชี้ให้ดูบ้านผมจำได้ที่เยาวราช
อืม
มีตึกหลังใหญ่เบิ่มเลย
ครับ
เป็นตึกคูหาใหญ่นะครับหลายคูหา พ่อก็บอกเนี่ยลูก ตึกนี้ ใหญ่ไหมน่าอยู่ไหม
อืม
แล้วบอกน่าอยู่ พ่อเอาสิ พ่อบอก ไม่ใช่ลูกต้องทำ
อื
เราก็จำไว้ในใจ
ม
แล้วก็เดินต่อไปเรื่อยๆแล้วก็บอกพ่อเมื่อยแล้วนะเมื่อย
อืม
ขาเดินไม่ไหวแล้ว
อืมอืม
พ่อก็บอกว่า อยากสบายไหม
ครับ อยากสิฮะ
บอกอยากสิ
เออ
เนี่ยอยากมีรถนั่งไหม
อืมอยากสิ
อยากสิใช่ไหม พ่อก็บอกไปดูสิทำไมเขา มีรถนั่งเขาทำอะไร
อืม
มันก็ฝังใจนะ
อืมอืมอืม
ฝังใจได้เด็กๆว่า
ครับ
วันหนึ่งต้องเป็นเรา
อืมนี่คือความตั้งใจตั้งแต่ตอนที่คุณพ่อบอกเลย
ใช่ไหมครับ ตั้งแต่ เด็กๆ
เขามีบ้านเขามีรถเขาสบาย
ครับ
วันหนึ่งเราต้องเป็นแบบนั้น
ครับ
คุณผู้ชมครับเรื่องราวของท่านสสสุทธิเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันต่อนะครับว่าถัดจากชีวิตวัยเด็กจบป.7 แล้วชีวิตเป็นยังไงต่อสักครู่กับตามรอยผู้นำ HTV Channel ครับ